วันนี้เราจะมาออกกำลังกายครับ ด้วยท่า Bi'cepcurl ยิมที่บ้านนี้อุปกรณ์ไม่ครบนะครับ เราต้อง adapt เอาเอง ต้องยกอย่างเงี้ย ข้างหลังผมนี่มีสาวครับ ไม่สามารถบอกสัญชาติได้ แต่ก็เป็นกำลังใจในการออกกำลังกายนะครับ เรามาดูเลย เฮ้ยสิบห้าโลเลยเหรอวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
And great classic hits.
สิบสอง
one point seven.
หนึ่งเซตมีสิบสองครั้งนะครับ ข้างขวาเสร็จแล้วก็มาข้างซ้ายต่อ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เปลี่ยนเป็นสิบโลนะ ลดน้ำหนักนะ